ครับสวัสดีครับวันนี้คนตื่นผง นะครับพุทธศิลป์ยุคใหม่หัวใจคนโบราณ นะขุนแผนสมปรารถนาหลวงปู่คีบ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะครับเพราะว่าจะ มาอ่าน นะ มาอ่านมวลสาร พรายกุมารในรายการที่3 4 5มีอะไรบ้าง นะครับ มวลสารรุ่นนี้นะครับพรายกุมารที่สะสมมวลสารมาทั้งหมด นะครับอยู่ในรายการที่3 4 5ของรุ่นนี้ก็จะมีนะครับ อ่านไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะ ผงปี16นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผงงอชอแท้นะครับในวาระพิธีใหญ่ต่างๆนะครับอย่างเช่นผ่านวัด บวรนิเวศมาแล้วนะครับ เกสร108นะครับบ้าน108กระฝากต่างๆ108พันประการนะครับพี่น้องนะ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ หลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงปู่รอดนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อชื่น อันนี้ยะลาเลยนะครับมาจากยะลาเลยหลวงพ่อคร่ำนะครับมาจากระยองนะครับหลวงพ่อโทนชลบุรี หลวงพ่อหอมนะครับระยอง อาจารย์อู๊ดระยองนะครับผงเจดีทั่วฟ้าเมืองไทยนะอันนี้ก็ ตั้งใจอ่านให้ฟังนะพี่น้องฟังไปด้วยนะครับนะผง ศีรษะเด็กนะครับ ออกของเจ้าคุณนอ เป็นผงเก่านะครับเป็นผงเก่า นะดินสอพองตาพิธีใหญ่ ของวัดบางคลานนะครับ เครือเขาหลงนะฮะ ดอกไม้บูชาพระนะครับหลวงพ่อโตหลวงพ่อเชียนะฮะหลวงพ่อเกลี้ยงนะครับ และอีกหลายๆจ้ะเกจินะครับนะ ผง พุทธคุณนะครับหลวงพ่อเลี้ยงวัดจอมเกตอยุธยา ผงหลวงปู่ฮกนะครับ มีอะไรอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวค่อยๆอ่านนะครับ ผงหลวงปู่กาหลงนะครับหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็ผ่านพิธีใหญ่หลายวาระมาอันนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่มอบมาให้นะครับ ผงเก่าเจ้าคุณนอ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมระยองนี่สุดยอดเลยครับพี่ ผงปิดตาวัดป่าชลบุรีผงแป้งเสกหลวงพ่อเอื้อนะครับ วัดตะวันแดงใต้อยุธยา ผงแป้งเสกหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนี่สุดยอดเลยนะพี่น้องนะ ผงแป้งเสก หลวงปู่เกตนะครับวัดทับเจริญชลบุรี ผงแป้งเสกอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกตนะผงแป้งเสกหลวงลุงนพวรรณคุณสารวัตรเสนานิมิตอยุธยา ชาญหมากหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับอยุธยา มีอะไรอีกครับ อ่านให้ฟังครับเยอะมากครับมวลสารรุ่นนี้ ผงพุทธคุณ หลวงพ่อเฮียนะวัดบ้านด่านนะขานผิดขออภัยนะครับนะ พูดเยอะแยะมากมายเลยพี่ผงจตุคามก็มี อันนี้ก็ ผงพญาไม้งิ้วดำนะฮะผงคงกระพันชาตรี108นะผงวัดมะขามแดงเจริญ ก็จะรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับ ในกระปุกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีผึ้ง นะครับของพระอาจารย์น็อตวัดตึกหิรัญราชนะครับ สีผึ้งน้ำมันพรายแล้วก็มีพวก ขุนแผนหลวงปู่ทิมมวลสารพระเก่า ที่เป็นสายพรายนี่ก็ได้รับจากสายตรงหลวงปู่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับผงพรายกุมารนะครับมอบมาให้นะครับแล้วก็ผงหลวงพ่อเต นะฮะผงหลวงพ่อเตวัดสามงามที่ทำกุมารทองนะ กุมารทององค์ไหนที่มันแตกนะครับ ก็เอามาทำเป็นมวลสารรุ่นนี้ด้วย นะกุมารทองโภคทรัพย์พันล้านอาจารย์น็อตเป็นตึกหิรัญราชนะฮะผงนี้ได้มาจาก หลวงพ่อเต๋หลวงพ่อแย้ม นะครับวัดสามงามเลยนะครับอันนี้ก็เป็นมวลสารที่มีที่มาที่ไปนะครับยังมีอีกเยอะนะครับ นี่ยังขานไม่หมดนะเดี๋ยวผมจะลงเป็นรูป แล้วก็เขียนข้อความให้อีกรอบนะครับ นี่ก็ อีกชุดหนึ่งก็เป็นผงหลวงปู่อ่อนวัดหนองไผ่นะครับ ผงหลวงปู่เดิมวัดหนองโพนะครับ ผงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมหามวลสารซึ่งได้รับจากสายครูบาอาจารย์วัดท่าซุงนะครับ ผงพระพุทธ โธนะฮะปี2494คุณแม่บุญเรือนที่ชำรุดแตกหักรวมไปถึงทรายทองเข้าใน พิธีนะฮะ เข้านิโรธสมาบัติเหรอทรายเงิน ผงดอก ไทยที่คุณแม่บูชาพระรัตนตรัยกระเบื้องอธิษฐานจิตหลังคาโบสถ์วัด โอ้พริกไทยเสกปูนเสกดอกตะไคร้ข้าวตอกพระร่วงผ้าเหลือง รับพระราชธรรมนะฮะและมวลสารคุณแม่บุญเรือนโอ้เยอะมากครับมวลสารพี่อ่านไม่ถูกขออภัยนะครับ ผงปูนนะครับ จากองค์หลวงพ่อโสธรเมื่อครั้งบูรณะครั้งแรกนะครับก่อนที่จะสร้างพระอุโบสถใหม่นะครับ ผงนพเก้า ยอดพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับวัดใหญ่เมืองพิษณุโลกผงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่น้องครับ ผง ขลัวตาคงนะครับหลวงปู่คงวัดแค ผงแป้งเสกวัด ผงแป้งเสกและอังคารธาตุนะฮะหลวงปู่เคลือบวาจาสิทธิ์ ผงสรีระสังขารหลวงปู่ศรี วัดถ้ำเขาบุญนาคผงวัดละคังผงบางขุนพรหมนะครับผงวัดปราสาทนะครับผงณอกแตกหลวงปู่แป้วเหรอวัดดวงเรืองนะครับผงมหาละลวย นะหลวงปู่น้อยวัดเนินเวียง ผง108หลวงปู่บัวถามโก ผงวิเศษสมัย สมเด็จพระสังฆราชนะสุกไก่เถื่อนนะครับโอ้โหนี่สุดยอดมากพี่น้องเป็นบุญวาสนานะครับผงอิทธิเจนะครับ กุสำริดผง12ราศีหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ ผง โอ้เยอะแยะเลยพี่ อ่านหมดไหมเนี่ย ผงโสรสมหาพรหมนะครับหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพผงโสรสหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กันหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูง ผงราชมงคลนะครับหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกผงอิทธิเจ อาจารย์ชุมนะครับผงอิทธิเจ อาจารย์เทพสาริกาบุตรนะครับผงพระวัดปากน้ำรุ่น1 ถึง 4นะครับจำนวนเยอะนะครับนี่มีวงเล็บให้ด้วยนะครับผงรัตนมาลาวัดประดู่อยุธยาผงอิทธิเจนะครับ หลวงพ่อสังวนนะครับวัด ไผ่พันมือผงสุริยันจันทรานะครับหลวงปู่ผ่านนะครับ วัดป่าโพแก้วผงนี้หลวงปู่บอกเหลือกิน นะฮะเหลือกินแน่นอนนะครับ นี่ผมอ่านตามข้อมูลที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านส่งมวลสารมาให้นะครับนี่ชุดใหญ่เลย หลวงปู่บอกเหลือกินเม็ดประคำผงยาวาสนาจินดามณีหลวงปู่บุญและเม็ดยาวาสนาจินดามณีหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมากพี่น้องครับและยาวาสนาจินดามณีอีก9สำนักอาทิหลวงปู่ทองอยู่วัดท่าเสา สายเขาอ้อ นะผงหลวงปู่ทองอยู่วัด ดักขนนเหรอผงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า ผงไม้ช่อฟ้านะครับปากกาโบด ใบปากกาโบดนะครับหลวงปู่ปานวัดบางเฮียนะครับผงงากำจัด นะงากำจัดงากำจายนะ งาฟ้าผ่างากระเด็นงาโป่งฟ้างาผงยาปิยะล้านนานะดิน สีสังเวชชนี ณสถานอินเดียนะครับ เปลือกต้นพระศรีมหาโพธิ์ พุทธคยา โอ้นี่เยอะมากนะพี่ผมอ่านคร่าวๆนะ แผ่นสำริดหุ้ม พระธาตุอายุหลายร้อยปีผงวิเศษสมเด็จพระสังฆราชสุไกรเถื่อนนะครับ ผงสร้างพระคำข้าววัดท่าสูงผงวิเศษ แป้งเสกโอ้เยอะมากพี่ ผงจักรพรรดิหลวงปู่ดูนะครับรวมไปถึงมวลสารที่เกี่ยวข้องในสายหลวงปู่อาทิผง อังคารธาตุนะครับเศษลงแก้ว ผงพระเหนือพรหมนะฮะลูกอมจักรพรรดิ ผงเสกหลวงปู่เกษมเขมโกนะฮะ ผงแป้ง หลวงปู่บุตรดาถาวโร ผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานผงธูปอธิษฐานหลวงปู่แสง นะฮะ จันทสโรอายุ112ปีพี่น้อง ผงวิเศษหลวงปู่สมบูรณ์นะครับวัดป่าสมบูรณ์ธรรมนะครับผงหลวงปู่เทศ นะวัดสะทะเลผงหลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลืองนะครับผงอิทิเจหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคผง วิเศษจินดามณีหลวงปู่สนมนะครับวัดพระปราง วัดพระปรางเหลืองนะครับ ผงหลวงพ่อชำนาญวัดบาง กุฏิทองผงธูปอธิษฐานนะครับหลวงปู่แสง นะผงไม้หลักเมืองนะครับ30 ปีนะครับผงไม้ ผงไพรีพินาศนะครับผงความพักความปิติมหาราช ผงหลวงพ่อสำริดเทวานะครับ โอ้โหเยอะมากพี่ โอ้โหอ่านเป็นตอนนะเยอะจัดแต่นี้นะ ผงดอกไม้บูชานะครับทั่วประเทศนะครับว่านยา108ชนิดกาฝากมงคล108ผงไม้ โพลอดคุกนะไม้เสาโบสถ์หลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงไม้เสาโบสถ์หลวงพ่อเดิม วัดธรรมนบเหรอ ผงอิทิเจหัวช้าง หลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรมนะครับผงหลวงปู่สุดนะครับ วัดกาหลงนะครับ18ผงหลวงพ่อกวย รับมอบจากหลวงพ่อเกาะนวัดท่าสมอโอ้โหสุดยอดเลยพี่ แป้งเสกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ผง มรดกตกทอดวัดสะพานสูงนะรับมอบจากหลวงปู่ตีปวโร นะครับ วัดนอนเนมิตรนี่หลวงปู่ตีก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านของผมนะครับ ผงนางอกแตกนะครับผงถอนสายวัดสะพานสูงรับมอบจากหลวงพ่อชู ตามเตชะทะมุโมนะครับวัดทับสุมพล ผงหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูหลวงตาหลวงปู่เท้าหลวงพ่อสมควรวัดถ้ำน้ำ หลวงปู่จ้อยวัดศรีปทุมพรนะฮะหลวงปู่ประสิทธิ์วัดวังม้าหลวงพ่อโอวัด น้ำหนองแขมหลวงพ่อเนมวัดเขานองเขาเนอเขานอนะขออภัยพี่หลวงพ่อ เปลืองวัดบางคลาน หลวงปู่ฮอดวัดหัวถนนใต้เป็นต้นโอ้โหนี่ยาวมากอันนี้เจ้าเดียวที่ส่งมานะ อันนี้ก็เป็นของพี่บาสนะครับพี่บาส ส่งมาให้แล้วก็ของ เซียนพระรุ่นเก่าสายกระป๋านะครับป๋าทั้งหลายนั่นแหละนะก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมวลสารชุดนี้มาร่วมเดี๋ยวยังไงติดตามต่อไปพี่น้องยังมีอีกเยอะโอ้โหนี่ยาวเลยครับอ่านผิดอาจถูกขออภัยนะครับเพราะว่ากลัวมันเวลามันจะยาวเกินไปอ่ะติดตามต่อไปครับนะครับคนตื่นผงมีอะไรที่ดีกว่านี้ไปตามเก็บ สายพลายในการที่3 4 5กันด้วยครับผมสวัสดีครับ